วันนี้ว่างรู้สึกอยากอัดเกม <laughs> เมื่อกี้ไปดูมา มันเอากล่องไฟมากันทุกคนเลย โอ้ย อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล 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 อันนี้อ๋อ มันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ทุกคนได้ยินเสียงแล้วบอกฉันด้วย <laughs> พูดพร้อมกัน นั่นเสียงอะไรนะ มันอยู่ไหนกันเนี่ย ไม่ปั่นไฟเหรอ ทำไมไม่เจอสักคน แม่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  แม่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  แม่แม่แม่ไปไหนแล้ววะ อันแน่ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เพลงมันจะขึ้นมา ก่อนที่เราจะเห็นตัวเหยื่อสักอีก กดคลิกซ้าย <laughs> ต้องใช้ระบบเสียงในการสั่ง เมื่อกี้มันกดไม่ติดนะ คลิกซ้ายอะ <laughs> คลิกซ้ายมันกดไม่ติดอ่ะ ต้องใช้ระบบเสียง ใช่ หนึ่งตัวผ่านไป เมื่อกี้อันไหนวะ ข้างบน เมื่อกี้ก็เดินไปทำไมมันไม่มีเสียง ปกติมันต้องมีเสียงแบบแกรกแกรก แกรก เงียบเงียบนะ เงียบจังว่า อันนี้ไม่เฝ้านะฉันไม่ได้เฝ้านะ ตอนนี้ต้องเก็บเวล เอาไปแลกบาร์บีคิว กินเนื้อย่าง มันอยู่ไหนกัน หาไม่เจอเดี๋ยวยืนมอง สรอบ มันเมื่อกี้วางไว้ตรงไหน เมาต้น หางแมวใช่ไหมวะ ต้นนี้อย่างวะเนี่ยอยู่ไหน กันล่ะ มังอยู่ไหนวะ แล้วเมื่อกี้เอาไปแขวนไว้ตรงไหนนี่ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้ คุณลุงคุณลุง คุณลุง คิดว่าไม่เห็นเหรอคิดว่าไม่เห็นเหรอ เออเรียบร้อย อร่อย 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 ปั่นต่อไหม ปั่นต่อไหมจะปั่นต่อไหม เออ ไอ้ยา รู้เปล่าทริคของตัวกระต่ายคือ ถ้าปาขวาน มันไม่ต้องเช็ดเลือดยังไงล่ะ อย่าหลอกไปหลอกไปไหนแล้ว ไอ้ยาไอ้ยาช่วยเพื่อนอย่างนี้ช่วยเพื่อนอย่างนี้ อะไรเพื่อนอย่างนี้เอามีดมาแทงเพื่อนเลยดีกว่า ถ้าจะช่วยเพื่อนอย่างนี้ เอามีดแทงเพื่อนให้ตายไปเลยดีกว่า ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ้าว เจ็บจังเลย อายขวานหมด ขวานหมด ขวานหมด ไปไหนล่ะนี่ มันจะเมายาวอ่ะ อี ไอ้เปเปรต เปเปรตมันหงายหงายหงาย สักทีเถอะวะ เฟรมเรท จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ แบบนี้มันไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง เขาไม่รักษากันเหรอ พวกนายควรจะรักษานะ มีใครเรียกหมอไหม มีใครเรียกหมอไหม อ้าว ฉันยังไม่ได้ทำหยังเลยนะ ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย อ้าว กลับไปเช็คคนโน้น แล้วก็จะ น่า ช่วยเพื่อนอย่างนี้ เอามีดแทงเพื่อนเลยดีกว่า อ้าวคุณลุง อ้าวคุณลุงติด เฮ้ย เฮ้ยลุงวับ ลุงวับ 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 ลุงแม่งวับ ลุงวับหรือกูวับ มันไม่มีไม้ มันไม่มีไม้ อ้าวนี่มันคนเดิมนี่ ตายแล้วนี่ อีกอยากจะย้ำอีกสักครั้ง อยากจะย้ำอีกสักครั้ง ให้เธอไปวันเหลือเกิน ไปไหนละ หายไปไหนแล้ววะ วู้ ทำไมไม่โดดอ่ะ โดดิโดดิโด เอ๊ มันมีทางตัดตรงกลาง ทำไมเมื่อกี้ไม่โดดตรงนั้นวะ ถ้าโดดก็รอดไปแล้ว ใต้ดินเนาะ ข้างบนมันเปลือง <laughs> ข้างบนมันเปลือง
お前はもう死んでいる。何？
อ้าว <laughs> เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ สวยชิบหายเลย เซอร์ไพรส์ <laughs> ว่าจะแวะมา เลือกผิดตู้แล้วเราเนี่ย เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน ผิดตู้ก็ตายซะ ขี้เกียจไปหา โอ้ย มีคนลงไปช่วยด้วย เอาลุง เอาเรียบร้อย เออ อีก ลุง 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 ใกล้ๆเลย เนาะ ลุงอันตรายอ่ะลุงลุกเองได้อ่ะ มันอยู่เครื่องใกล้ๆนี้ ถ้ามันหนีมันก็ต้องวิ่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 งนุ่ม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  ปิ้ว ถ้ามันจะไปมันก็ต้อง ตอนนี้มันน่าจะไปหาพ่อแล้วมั้ง ไม่เห็นอะไรเลย อ๋อนั่นเครื่องนั่นเครื่อง เอ๊ะ ไม่ แย่แล้ว ลงหลุม เมื่อกี้เห็นรอยเท้าอะแต่ไม่รู้ว่าไปซ้ายหรือขวา โอ้ไปฝั่งโน้น ถ้าเราเดินมาฝั่งนี้ก็อาจจะมาจบ มันได้ยินเสียงหลุมเลย ตรงนี้นะ สูหยุดร้องเพลงก่อน <laughs> สูไม่หยุดร้องเพลงยังไม่รู้เลยเนี่ย ยังหลุมมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย 13 นาทีแล้วเนอะ เออ จบแล้ว จบแล้วเว้ย น่าจบแล้ว เอ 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 235เล่น ต้องเวลขึ้นอีกสองเอออีกครั้งเดียว ก็ได้ละ <laughs> แต่ไม่ค่อยเยอะ ไปแยกย้าย พอละ